บริเวณปากถ้ำนางสิบสองนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นศาล ศาลเจ้านางสิบสองนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ บริเวณนี้เป็นศาลเจ้านางสิบสองนะครับ แล้วก็จะมี นะครับบริเวณศาลเจ้ามีต้นไม้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ กับ ศาลเจ้านางสิบสองนะครับ มีนางบัว นางผัน นางอี้ นางปอง นางปี้ นางปีนะครับ นางปอด นาง คล้อย นางคล้ายนะครับ นางแสด นางใย นางไถ่ นางเผานะครับ นางสิบสอง ครับตามตำนานพระรถเมรีนะครับ ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้าน ของชาวลาวนะครับ นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ซึ่งบริเวณพนัสนิคมเนี่ยมี ชาวไทย เชื้อสายลาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งย้ายถิ่นฐานมา ผมไม่แน่ใจว่าช่วงไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆคือช่วงรัชกาลที่สามนะครับ ก็มี ชาวลาว นะครับ ไม่แน่ใจว่าย้ายถิ่นฐานมาเองหรือว่าถูกกวาดต้อนมาอะไรประมาณนี้ครับ มา ตั้งถิ่นฐานอยู่แถวเนี่ยครับพนัสนิคม เลื่อยลงไป พนมปราจีนนะครับ ก็ เป็นลายทางมาเลยครับ ก็คือย้ายถิ่นฐานมาจากทาง เวียงจันทร์ลงมานะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณพนัสนิคมเนี่ยก็จะมี ชาวไทย เชื้อสายลาวอยู่เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตำนานตำนานพระรถเมรีก็เลยเกิดขึ้นที่นี่นะครับ นะครับ อันนี้เราให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นะครับถ้ำนางสิบสองก็อยู่ด้านหน้าเรานะครับ โอเคนะครับ ใครจะมาชมก็มาชมได้นะครับ ถ้ำนางสิบสองพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอพนัสนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ